นางเอกเอ็มบีกับนางฮอง<ไ>ปเป็นคนคนเดียวกันทุกคนนางเอกคุณนิ่งามก้อนผูส้สายเป็นจังซีและเสื้อบได้เสื้อบได้สบัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของมูดาชาแน,นลจว่าม,มุนีมูดาจะมาเฮดรีแอคชั่นเพลงลาวเป็นเพลงของคายทีเคซาวลาวของไอทบีซักนั่นเองเนาะซื้อเพลงก็คือความฮัก ผู้หญิงเป็นเพลงของซีนาอานิดาซึ่งว่าเนื้อในเพลงที่เป็นอะไรมุกก็ยังบาทันในเบิ้งจักเทื่ออาเป็นว่าเป็นอะไรเราไปเบิ้งพร้อมๆกันความฮักผู้หญิงง้องโดยซีนาอานิดา เป็นอย่างคุณมาบอกเลิกกันตอนนี้ดูใส่นิดงามโอ้ยระอเอกล้อน,ององนา,า,านนนเองเอกเอ็มบีกับนางพองา<ห>เป็นคนคนเดียวกันทุกคน บ่สมดังใจอันายสิทินสิปาลืมแล้วบ่น้อคำสัญญาที่เคยให้่กันแต่ว่าขอโทษเด้อผู้หิงบมีดอกอย่าอย่นท้ายจงมาสรุปก็ยอนไจเป็นผู้สายได้กัน ສ oh, eh. ູ e ້ໂອຍຫັກສ um ັບເຊົ້າເຂົາດີອກຸນີູມຕລັງ อย่างซีเลยเสื้อบได้เสื้อบได้ขนาดอยู่นํานเฟนแท้นนะยังเหลียวเบื่องผู้่าวคนอื่นเพลงนี้มันสะทอนีดีไปแล้วไปแล้วอินางนี่เห็นไหม ນ້ອງບນ g ໃຈເຫດປັນນາກໃຫນອໄມນານາຍດັນສິພລື ไปจนคล้ายๆคือมู่กันนะสองคนนี้เสด็งเป็นมู่กันเลยสั่คนนี้คุณหญิงบกมีดอก่สิไปงๆก็ยอนใหเป็นผู้ชายได้กันเอาใจ Toy long pin soon. Tay mặt quay hết tay long pin soon. Men lượn tạng soup, tay bay sân trường hoi, tập quam ha kong phosai, men lượn tạng hoi, noi lưu đọc. อยน้อยลงเป็นสูทีเคสาวเหล่านานจุบลงแล้วเนาะเพลงนี้ รู้สึกว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ว่าสะท้อนให้ให้เหตุแบบผู้ชายมันหลายใจะนะเวลาที่ฮักผู้หญิงคนนึงตอนเล็กๆะนะให้ไปเต็มร้อยเลยและจากร้อยมันก็รุดลุดรุดลุด,ล,ด,ล,ดลงมาจนจาศูนส่วนผู้หญิงนะเวลาที่ผู้ชายมาจีบนะผู้หญิงจะเริ่มจากศูนไปหอดร้อยแล้วหู้สึกดีแล้วหู้สึกฮัแกแล้วก็จะฮักตลอดไปจะก็เป็น MV ที่น่าฮนะักเนาะเพราะว่ามี3คนนักฮองกับเสียงมวนถ้าใครที่ว่ายาักเบิ่งเพลงของเพิ่นเนาะสามารถเข้าไปเบิ่งยูที่ Facebook หรือ ว่า YouTube ของทีเคสาวลาวสาวลาวเป็นสาวลาวส่งตู่เอาเป็นว่าไผ่ที่อยากเบิ้งก็สามาเข้าไปเบิ้งได้สนับสนุนเพลงลาวน้านกันด้วยทุกคนสําหรับทุกคนที่่าติดตาม YouTube ของมุกนะมุกดาชแนลมุกดาก็ครอบใจทุกคนหลายๆเดี๋ยวนี้ก็สามร้อยสาวปลายแล้วกะหวังว่าจะฮอตพันไวๆกะฮอดหรือบ่ฮอดก็ขึ้นกับทุกคนที่ว่าจะซัพพอตมุกหรือบ่ถึงว่าจะมีหนึ่งคนสองคนสามคนอันนี้ก็เป็นกําลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้มุกอีลีอย่างน้อยก็มีมีคน ะนะเอาเป็นว่าฝากติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้มุกเด้อ๊ายบาย